สวัสดีครับผม วันนี้ ตุ้ยจะมาลองของครับผม ลองของ ที่ใส่โทรศัพท์ครับผม นี่ครับผม100 กว่าบาทครับผมใส่แบบนี้ครับผม ใส่ทำคลิป ทำมาได้ครับผมปั่นจักรยานตกปลา ใส่ขับรถ ทำกับข้าวได้ประโยชน์หลายอย่างครับผมสั่งมา100 กว่าบาทครับ เดี๋ยวตุ้ยก็มาทดสอบดูนะครับผมว่าจะ ดีเยี่ยมขนาดไหนเดี๋ยวไป ทดสอบลองใส่ขับรถเจ้าซาซ่าดูนะครับผม ติดตามชมนะครับ เริ่มได้ครับผม ถนนเพชรเกษมครับผม เดี๋ยวสิลองเมืองนอมันได้ดีวะครับผม เริ่มมาตัวแล้วครับ โทรศัพท์มันต้องโทรศัพท์กันสั่นนะครับผมคำว่ากันสั่นมันก็ โยกเยกโยกเยกนิดนึงครับผม นี่ผมใส่โทรศัพท์กันสั่นครับผม ไอ้ยาไปครับผมยาไป ถนนโล่งน้อยนึงครับผมมื้อนี้ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นี่ ถนนเต็มครับผมคนรถติดครับ อันนี้วันเสาร์รถบ่ค่อยติดครับผม ไปเรื่อยๆครับ โอเคว่าพี่น้อง ลองทดสอบ ที่ใส่โทรศัพท์ แขวนคอครับผม ตั้งมาจาก TikTok ครับผม100 กว่าบาทครับ150เฮ้ <laughs> งบหน่อยนะครับผมสำหรับคนงบน้อยเนาะ เริ่มต้นเนาะครับเนาะ ถ้าดังแล้วจังสิใส่ของดีๆจังน้อยนะครับเนาะลองทดสอบครับผม ว่าจะได้เหรอ โอ้ได้การครับผมพี่น้อง อย่าไปอย่าไป พอดีเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศ ช่วงเช้าครับผม ช่วง9 โมง 10 โมงครับ บรรยากาศถนนเพชรเกษมใต้ ทางรถไฟฟ้าครับผม ถ้าเป็นวันจันทร์ศุกร์นี่มันเอารถติดครับผมหรือวันเสาร์รถบ่ค่อยติดครับ สีโล่งๆนะครับเนาะ มันทริปแรกครับผม พา เจ้าพ่อซาทำคลิปให้เบิ่งครับผมนี่ใส่กล้องแขวนคอเนาะ ใช้ได้ครับผมใช้ได้อยู่ ตั้งโทรศัพท์กันสั่นนะครับเด้อคันบ่กันสั่นมันก็ได้คือกันครับผมบ่กันสั่นได้คือกันแต่ว่ามันก็ เยอะนิดนึงเวลาเรากระแทกครับผม นี่ผมใส่โทรศัพท์รุ่นกันสั่นครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด อย่าไปอย่าไปนะครับเนาะ ได้เยี่ยมนะครับผมเนาะได้เยี่ยมดีมากเลย ที่ใส่โทรศัพท์100 กว่าบาทใช้ได้ครับผมใช้ได้ งบไม่มี ไม่ต้องใส่ราคาแพงครับผมใส่แค่นี้พอละ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ สำหรับคนงบน้อย อย่าไปอย่าไป สวยงามมากครับผมตอนนี้อยู่ใต้ สถานี รถไฟฟ้าบางหว้าครับผม อย่าไปอย่าไปนี่ครับ ข้ามไฟแดงไปนะครับพี่น้อง ขับขี่ปลอดภัยทุกคนเด้อ รถเน้นเดิมเน้นเน้นเพิ่มเติมเดี๋ยวบอกครับผม ลอง ที่ใส่โทรศัพท์แฝดข้อที่ดอกครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ้งเพื่อนๆเบิ้งบรรยากาศ ชีวิตในเมืองกรุงครับผม อันตรายทุกมื้อแหละครับผม แต่ว่าต้องระมัดระวังตลอดครับ เบิ่งชมบรรยากาศวิวยามเช้าครับผมครึมๆครับ เป็นไงพี่น้อง คือบ่ได้การบ่ ขับไปจมไปครับผมพี่น้อง เป็นคลิปแรกครับผม ที่ทำคลิปกับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ โอเคเนาะครับพี่น้องเนาะพอได้อยู่ มีเงินก่อนจังสิใส่ติดหมวกแพงๆอยู่ <laughs> สถานีบางไผ่ครับผมไปอย่าไป ขับไปจมไปพี่น้อง อย่าพึ่งเบียร์กันเด้อ อย่าไปอย่าไป ไปส่งแม่บ้านครับผม แถวท่าพระนี่ละ โอ้ มันก็ไปแห้งแถวบ้านนี่โอ้ย บ่บิดปานใดหรอกครับผมแล่นเบาๆหนึ่งแต่ลงไปแห้งโพด <laughs> เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ตุ้ยน้อยตะลอนทัวร์นะครับช่องน้อยๆ ยังมันเติบโตมาได้ครับผม ขอเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อครับเด้อ สิงแยก ท่าพระแล้วครับพี่น้อง เลี้ยวขวากลับไปทาง เนื้อหม้อท่าพระครับ และคลิปนี้จะขอขอบคุณหลายๆจากรีวิว ที่ใส่โทรศัพท์แขวนคอ มีประโยชน์นิดนึงนะครับเนาะพอได้ใส่พอได้เบิ่ง พอได้ทำคลิปเล็กๆน้อยๆขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมคลิปนี้ ขอ รอนิดๆนะครับผม บ๊ายบายครับ ลองทดสอบที่รถน้ำเมี่ยงครับผม